วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ ชมการปะทะกันของสุดยอดนักชกชั้นนำจากประเทศไทยดวลเดือดกับสุดยอดนักชกพันโหดจากทั่วทุกมุมโลกในศึกแม็กซ์มวยไทย อาทิตย์นี้ชมผลงานของนักชกพันแกร่งจากทั่วทุกมุมโลกนำโดยมนุษย์ไม้จากกัมพูชาจันนาเปิดศึกปะทะยอดเชิงพิชิตชัยสยามเพชรนภาชัย และคู่รองของรายการไอหมัดพันปอนแคนเดลคาราเคิร์ตเปิดศึกวัดเชิงเทพบุตรเมืองการฟ้าใสช้างไทยยิมศึกแม็กซ์มวยไทยศึกแห่งศักดิ์ศรีของนักชกไทยและนักชกชาวต่างชาติถ่ายทอดสดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ หกโมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง เจ เค เอ็น หมายเลข สิบแปด เรามาลุยกันต่อท่านผู้ชมครับแม็กซ์มวยไทยความมันระดับโลกเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการและคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของจอมบูจอมตะลุยจากกัมพูชาครับสุวรรณวิงครับหรือว่าอังกอร์สจต้อยแปดริ้วนะครับ วันนี้เขาจะมาชกในเวทพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัมจะเจอกับนักชกรุ่นน้องอย่างหินชัยอแสนศึกครับทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับสุวรรณวิงครับนักชกจากกัมพูชาในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ฝากผลงานเอาไว้ในสามฟอร์มหลังครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแพ้รวดทั้งสามไฟต์เดี๋ยวมาดูวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าครับจากสจต้อยแปดริ้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ด้วยนะครับที่ประเทศไทย ต้องบอกว่ากำลังศึกษาช่างกลอยู่ครับ เรียกว่ายังไม่ยอมหยุดครับยังรักแล้วก็หลงไหลในการศึกษาครับทางด้านสุวรรณวิงส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับหินชัยอแสนศึกครับนายวรกันศรีมงคลครับจากอำเภอหนองตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีปัจจุบัน สิบแปด ปีเท่านั้นครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร อันนี้เป็นอีกหนึ่งคนครับที่สามฟอร์มหลังยังควานหาชัยชนะไม่เจอครับ แพ้รวดทั้งสามไฟต์โดยเฉพาะไฟต์หลังครับแพ้ให้กับธนาเพชรรุ่งสิทธิ์ป๋าแกะเอาไว้ครับจากอแสนศึก ที่จังหวัดชลบุรีครับ โดยคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์ครับหรือว่าคุณออส นี่คือ ค่ายมวยแล้วก็เทรนเนอร์ชื่อดังคนหนึ่งที่ ปั้นฟาบริกเดลานอนเนี่ยเป็นแชมป์โลกมาแล้วนะครับแชมป์โลกเข็มขัดทองที่เวทีแม็กซ์มวยไทย เดี๋ยวดูครับวันนี้ต้องมีผู้แจ้งเกิดครับ ใครจะเป็นนายทะเบียนให้ใครครับ ระหว่างสุวรรณวิงกับหินชัย
ถือว่ามาพบกันได้ถูกคู่ถูกเวลาครับ ความห้าวความดุดันอยู่ที่ทางด้านอังกอร์หรือว่าเจ้าสุวรรณวิงครับ แต่จังหวะฝีมือความหลากหลายอยู่ที่ทางด้านหินชัยแน่นอน
นี่แหละครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับหินชัยนั่นก็คือคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์ หรือว่าคุณออสครับหัวหน้าค่ายมวยอแสนศึกครับอดีตมวยดังจอตู้แหละครับทางด้านคุณแสนศึกเอาละครับ ยกที่หนึ่งครับเจ้าถิ่นนะครับทางด้านเจ้าหินชัย เราบอกว่าค่ายมวยเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับเวทีแม็กซ์มวยไทยด้วยครับ
ครับเป็นค่ายเดียวที่เวลามาชกนี่ไม่เคยใช้ยานพาหนะครับแค่เดินข้ามมาก็ถึงแล้วครับค่ายมวยอแสนศึก
เดินข้ามถนนสุขุมวิทมาครับเอาละครับซ้ายหน้าของหินชัยได้เปรียบสรีระครับลอยกว่าชัดเจนเลยครับหินชัยในวันนี้ ขวามาอีกครั้งครับ สุวรรณวิงพยายามจะเดินหน้าท้าชนตามสไตล์ครับ นี่แหละครับ ต้องบอกว่านี่เป็นขวัญใจของชาวกัมพูชารายใหม่อีกหนึ่งคนนะครับสุวรรณวิงเตะด้วยขวาเข้ามา
นี่นะครับเป็นนักมวยที่มีแฟนติดตามรับชมรับเชียร์มากมายครับรอว่าถามว่าเมื่อไหร่สุวรรณวิงจะกลับมาวันนี้เขามาแล้วครับสุวรรณวิงจากกัมพูชา
แม่ทรงมวยอาจไม่สวยท่านผู้ชมครับแต่ว่าเป็นประเภททะเลาะเก่งครับ แม่ใครอยู่ข้างบ้านนี่ไม่ได้ครับแกชวนทะเลาะหมดเลยครับธนสุวรรณวิง
นี่ครับเป็นนักมวยที่มีความสุขในอาชีพครับชกไปยิ้มไปชกไปนี่พยักหน้าท้าดวลตลอด เปิดฉากที่เดินเข้าหาแต่วันนี้ไม่ใช่งานง่ายครับ มีลูกถีบเข้ามาแก้เกมเข้ามานี้ทางด้านหินชัยเสียไปที่หนึ่ง
เกี่ยวมาแทงซ้ายครับ สุวรรณวิงพยายามจะเตะขวาหินชัยวางแข้งขวาแล้วเสียบด้วยซ้าย นี่แหละครับเอาคืนครับ ชื่นชอบอยู่แล้วครับแต่กับความเจ็บปวดครับทางด้านสุวรรณวิง
นี่แหละครับ ประเภทเครื่องร้อนช้านิดนึงครับสุวรรณวิงกว่าจะทำเกมได้เนี่ยต้องใช้เวลาเล็กน้อยครับ
ครับยัดด้วยซ้ายหน้าครับเมื่อสักครู่นี้ ขวาของสุวรรณวิงครับ หินชัยวันนี้เนี่ยค่อนข้างนิ่งครับ ต้องงัดความเก่าที่มีครับแล้วก็ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวอัดด้วยแข้งขวาเข้าไปเต็มแข้งเลยครับ
เดินเร็วนี่มีโอกาสครับแต่เดินช้านี่เข้าร่องแข้งตลอด ทางด้านหินชัยนี่ศึกษาเกมมาสู้ครับเรียกว่าศึกษาเกมการชกของทางด้านสุวรรณวิงมาเป็นอย่างดี
นี่ครับกระแทก
มั่นใจวันนี้สู้ได้ครับอ่าแล้วครับเสียบซ้ายมา
แม่เมื่อสักครู่นี้กระแทกซ้ายวัดระยะก่อนครับแต่ว่าเจอหินชัยวางแข้งคืนขวาของสุวรรณวิงครับ ไล่เข้ามาใหม่ฟันด้วยศอกวางด้วยแข้งเติมนี่แหละครับ อัดเต็มลำตัวครับแต่ว่าไม่สนครับเดินต่อครับสุวรรณวิงจับในล็อกเอาไว้ กรรมการแยกออกมาก่อนเพื่อตั้งเกมกันอีกทีครับ
เดินหน้าอีกทีนึงครับแข้งขวาทำงานได้ดีครับวันนี้หินชัยคอยสาดมาเป็นระยะระยะครับ ส่วนวิงไม่มีท้อพยายามเดินบวกเอาละครับเอาหมัดเข้ามาแลกกับแข้งครับ สุดท้ายใครจะดูใครจะไปต้องมาติดตามชมกัน
ไล่เข้ามาใหม่ครับสุวรรณวิงแย่ซ้าย หินชัยเสียบซ้ายหน้าครับแทงแบบยาวๆไม่ต้องวัดระยะมากครับกดมา สุวรรณวิงตีด้วยขวา ตีได้อีกครั้งครับ เอาละครับแยกออกมาตั้งเกมอีกทีในช่วงปลายยกที่หนึ่งครับ
นี่ครับจังหวะเสียบเข่าของธนาสุวรรณ หินชัยทำได้ดีครับ ทางด้านสุวรรณวิงต้องพลิกเกมมาสู้กับทำการบ้านมาใหม่
ขวาโอ้ยการขอมาเอามีอาการเซครับหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่สองของรายการรุ่นน้ำหนักพิกัดหกสิบสามกิโลกรัมครับ ระหว่างทางด้านสุวรรณวิงจากกัมพูชาสังกัดค่ายมวยสจต้อยแปดริ้วครับกับหินชัยอแสนศึกนักชกในวัยสิบแปดปีชาวไทยครับ นี่แหละครับ ดูจังหวะเดินหน้ามาก่อนครับตามสไตล์อยู่แล้วครับท้าตีท้าต่อยนั้นเป็นเกมที่ทางด้านสุวรรณวิงถนัด แต่ว่าประเภทเครื่องร้อนช้าครับ จะไปทำได้ก็ในช่วงปลายๆแต่ดูครับวันนี้กลับกลายเป็นทางด้านหินชัยครับอาศัยจังหวะฝีมือเตะก้านคอจนเมาเลยครับในช่วงท้ายเกมมาแล้วครับยกที่สองบรรเลงกันต่อทันทีครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับพี่น้อยครับ
ยกนี้ นี่ครับสุวรรณวิงยกนี้ต้องเดินเร็วครับไปเดินเดินหยุดหยุดนี่รับแข้งซ้ายรับประทานแข้งซ้ายไปหลายดอกครับยกที่หนึ่ง
นี่ครับเตะสูงอีกแล้วครับ มาแล้วครับธนสุวรรณวิงวันนี้ต้องฝ่าดงแข้งก่อนนะครับเสียบด้วยขวาเสียบด้วยขวานี่ครับตีเข้าหน้าขาเลยครับ
นี่นะครับหมุดมัดมาเรื่อยครับทางด้านสุวรรณวิงหินชัยว่ายังไงครับ โดนตื้อโดนเบียดเข้าไปหายใจทันหรือเปล่าต้องไปดูกัน
หลายๆคนเสียท่าให้กับสุวรรณวิงนะครับ เพราะว่าแกนี่แหละครับเป็นประเภทแข็งแรงครับโดนเท่าไหร่ก็ไม่ยุบอุ้ยหักทิ้งลงไปก่อนครับสุวรรณวิง
เริ่มทำเกมได้ครับเริ่มเดินถึงตัวได้ทางด้านสุวรรณวิงหินชัยต้องมีแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งแข้งซ้ายหายไปไหนครับหินชัยไม่มีจังหวะทางด้านสุวรรณวิงเดินถึงตัวตลอดเอาละครับเริ่มทำเกมเริ่มโต้ขึ้นมาได้ดีตามลำดับครับทางด้านสุวรรณวิง
นี่หมัดขวาตรงมา วางแข้งยัดคืนเข้าไปครับหินชัย อะไรครับวงในมาอีกแล้วครับความนัวเนียของแกครับตื้อจริงๆครับโอ้ไม่รู้ว่าใช้แผนนี้ในการจีบสาวหรือเปล่าครับสุวรรณวิง
นี่นะครับเป็นมวยที่มีความพยายามสูงครับ หินชัยต้องพยายามรักษาความห่างเอาไว้ไม่พยายามให้ทางด้านสุวรรณวิงถึงตัวได้ง่ายๆครับ
เมื่อสักครู่นี้โดนหักทิ้งลงไปแล้วนะครับมาครับจับนายตีด้วยซ้ายครับหินชัย เสียบด้วยขวา เอาละครับต้องเร่งสปีดของตัวเองบ้างเลยครับทางด้านหินชัย
นี่แหละครับแก้เกมด้วยการสกรูถอยหลังก็ดักเสียบข้างด้านหินชัยขวาอีกทีนึงเอวแทบขาดครับจังหวะนี้เสียบขวาทีนึงแม่เข้าเป้าดีเหลือเกินครับหินชัย
เอาละครับนี่แหละครับมาจังหวะเร่งจังหวะเร้าของตัวเองก็มีครับหินชัย ปล่อยให้สุวรรณวิงได้ใจมาอยู่พักหนึ่งครับตีซ้ายคาไว้สุวรรณวิงพยายามจะเกาะนายกระชากมาไม่ทันได้ตีครับหินชัยเอาละครับ ไล่เข้ามาใหม่ครับสุวรรณวิงแย่ซ้ายเข้ามาโดนแข้งก่อนวางแข้งคืน จับนายกระชากมาเสียบด้วยซ้ายครับหินชัย
ครับได้คนละช่วงครับต้นเกมทางด้านสุวรรณวิงไปก่อนครับแต่ช่วงจังหวะนาทีท้ายนี่หินชัยเริ่มทำเกมได้แล้ว
เอาละครับยังเป็นฝ่ายสุวรรณวิงที่ขยับขยับมาโดนศอกโดนเข่าครับ โอ้หินชัยวางแข้งขวาโอ้ย เลี้ยวครับจังหวะนี้เลี้ยวเลยครับ จังหวะเตะขวาสูงของหินชัยครับ
นี่แหละครับจังหวะเริ่มขาดขาดเกินเกินครับทางด้านสุวรรณวิงแข้งซ้ายออกมาแต่ละทีนี่มีเสียวตลอดครับ
เอาละครับขวาได้ยังหาช่องตีไม่ทันนะครับท่านผู้ชมครับ พยายามจะแยกออกมาอีกครั้งฟันด้วยศอกขวา วางด้วยแข้งเติมสุวรรณวิงพยายามจะเถียงพยายามจะโต้ครับตี เอาละครับตีอีกทีครับแม่แต่ดูครับจังหวะกดมาเสียบของหินชัยครับ
สุวรรณวิงนี่บริเวณคิ้วซ้ายนี่บวมปูดไปแล้วครับพิษหมัดพิษศอกของทางด้านหินชัย
นะครับทีติดเบรกเอาไว้ก่อนครับหินชัยฟันด้วยศอกขวาเสียบด้วยเข่าซ้าย โอ้โหแต่นี่ครับไม่รู้ว่าร่างกายแกทำด้วยอะไรครับสุวรรณวิงหมดยกที่สองครับ ท่านผู้ชมครับเป็นเกมการชกที่สนุกเร้าใจเช่นเคยเลยครับไม่ว่าครั้งไหนสุวรรณวิงก็ยังคงเป็นสุวรรณวิงครับเพราะว่าแกนั้นชกได้คุ้มค่าจริงๆครับ โอ้โหเดินหน้าลุยอย่างเดียวพยายามจะชวนทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างทางด้านหินชัยทะเลาะครับ ตื้อต่อเนื่องแต่ว่าความนิ่งในวันนี้ต้องชื่นชมเลยครับ น่าถึงแม้ว่าวัยเพียงแค่สิบแปดปีของหินชัยครับอาศัยความนิ่งพยายามจะดักเตะเตะลูกนี้เนี่ยทำเอาเลี้ยวเลยครับแม่ ดอกนี้เนี่ยแทบจะจำทางกลับบ้านไม่ถูกเลยครับสุวรรณวิงเอาละครับยังเหลือเวลาอีกสามนาทีครับลุยต่อครับ
มีเวลาอีกสามนาทีครับสุวรรณวิงคิดช้าไม่ได้ครับคิดช้าคิดนานไม่ได้ต้องเร่งเดินเข้าหา
แยกออกมาหินชัยจิ้มด้วยหมัดวางด้วยแข้งสุวรรณวิงแหม่เริ่มแตกเลยครับตอนนี้โอ้ยเลือดนั้นกระเซ็นไปหมดแล้วครับทางด้านสุวรรณวิง
โอ้นี่ครับละเลงเลือดไปครับตรงนี้ทางด้านสุวรรณวิงรับศอกของทางด้านหินชัยเข้าไป
โอ้โห
นองเลือดไปแล้วครับจังหวะนี้
ไม่มีครั้งไหนไม่แตกครับสุวรรณวิงอาครับกับมันขวาวางด้วยแข้งซ้าย เอาละครับท่านผู้ชมครับต้องเบรกเกมก่อนแล้วครับ เลือดมาอีกแล้วครับสุวรรณวิงบริเวณดั้งจมูกครับของเขาครับโดนพิษศอกถึงกับแตกเลย ดูบาดแผลก่อนครับท่านผู้ชมครับได้ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วครับ โอ้ยดูครับท่านผู้ชมวันนี้ แจ้งเกิดได้นั่นก็คือทางด้านหินชัยอแสนศึกครับ โอ้แต่ว่าสุวรรณวิงก็ต้องชื่นชมเลยครับว่าเขาทำผลงานได้เต็มที่แล้วครับ โอ้ อ่า นี่แหละครับนี่คือความเป็นสุวรรณวิงครับชกเมื่อไหร่ก็สนุกเร้าใจทุกครั้งครับ โอ้โหนี่บริเวณดั้งจมูกแตกครับท่านผู้ชมครับ ดูภาพช้ากันดีกว่าว่าโดนจังหวะนู้ยเป็นจังหวะนี้ครับ แม่หลวมเข้ามาครับทีเดียวไม่เหลียวแรงจริงครับเปี้ยงเข้าไปครับ ศอกขวาของหินชัยครับ ดูครับเตะซ้ายมาก่อนแล้วเติมด้วยศอกขวาครับ โอ้โห จมูกครับดั้งจมูกแตกครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปบนเวทีกันก่อนครับ
Before we announce the winner, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
No bonus. Max มวยไทย Mobile App.
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we have a winner by ways of technical knockout, red corner, Hinchai O Sansuk. Coming up next, Thailand takes on Laos here at Max Muay Thai.